สวัสดีค่ะ เคสนี้จะพามาชมการยืดผมเสียผมย้อมดำนะคะ ผมที่ถูกทำเคมีซ้ำซ้อนมานะคะ เคสแบบนี้นะคะไม่สามารถยืดได้ทุกศีรษะนะคะ เราจะต้องคุยกับลูกค้าให้เข้าใจก่อนเลยนะคะ ว่าผลลัพธ์ออกมานะคะ อาจจะไม่ได้สวย 100% เหมือนคนที่ผมเขาไม่ได้เสียมากนะคะ อย่างคนที่ปิดผมขาวทุกเดือนทุกเดือนอยู่แล้วนะคะ เราจะรู้กันอยู่เลยว่าเขาจะต้องทำปิดผมขาวที่โคนทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือนนะคะ ก็จะทำให้เคมีเนี่ยซ้ำซ้อนนะคะ เสร็จแล้วการยืดผมแบบนี้นะคะ ตัวบำรุงสำคัญมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการบำรุงในน้ำยายืดนะคะ หรือการบำรุงหลังการยืด เช่นการทำสปาร้อน การเชื่อมแกน การทำทรีทเมนต์นะคะ เสร็จแล้วการหนีบผมในเคสแบบนี้นะคะ องศาไฟความร้อนในการหนีบผมก็สำคัญมากนะคะ อย่าใช้ไฟแรงจนเกินไป เพราะผมเขาค่อนข้างจะบอบช้ำมามากพอแล้วค่ะ เสร็จแล้วจากการที่เราหนีบยืดเสร็จนะคะ เคสแบบนี้นะคะ จะต้องทำการบำรุงด้วยเคราตินพัดแทนการลงน้ำยาโกรกล็อก อีกขั้นตอนเลยค่ะ เพื่อจะเป็นการบำรุงซ่อมผมเสียนะคะ ตั้งแต่โคนจรดปลายนะคะ ให้ผมเนี่ยมีน้ำหนักนะคะ ตั้งแต่โคนจรดปลายนะคะ ทิ้งตัวนะคะ แล้วก็เป็นการบำรุงซ่อมผมเสียที่ถูกการทำผมเสียสะสมมายาวนานด้วยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ คนชอบถามว่าแพรวเนี่ยทำอะไรบ้างนะคะ ส่วนมากแพรวก็จะยืดผมเคราตินนะคะทำสีผมนะคะ ร้านแพรวอยู่ลำลูกกาคลอง3นะคะ ส่วนมากเวลายืดผมแล้วเนี่ยแพรวจะเป่าลมแบบนี้ให้ลูกค้าดูก่อนเลยนะคะ ว่าผลลัพธ์ที่ออกมาแล้วถ้าลูกค้ากลับไปสระผมเอง ผมจะตรงประมาณไหนนะคะ ใครที่สนใจทำผมกับแพรวก็ทักสอบถามจองคิวแพรวมาได้นะคะ ขอบคุณค่ะ